มาดูนะครับน้ำพุร้อน นะครับ ที่อำเภอ หนองหญ้าปล้อง เพ <coughs> ชรบุรีนะครับนี่ครับ เราก็จะทำเป็น อ่างเป็นบ่อนะครับนี่คือ ของจริงนะครับ ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่นะครับเมื่อกี้สัมผัสอยู่เอามือแตะนะครับ นะครับน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้อง นะครับ เนี่ยครับ ร้อนเลยนะครับ จุดกำเนิดนะครับในบรรยากาศ นักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะนะครับ อันนี้อีกมุมนะครับ บรรยากาศรอบๆ นี้ วันหยุดอาทิตย์วันที่สิบห้ากันยายนหกเจ็ด
นั้นไปหน้าหนาวนี่คือทรมาน มันมีถนนเนี้ย